จดจำตำบลของหนู
สวัสดีค่ะลุงแอดและเพื่อนๆทุกคน ที่ตำบลสบแม่ข่าของหนูมีของดีประจำตำบลที่น่าสนใจ ซึ่งหนูอยากนำเสนอให้ทุกคนได้รับชม คือการแสดงศิลปะพื้นบ้านของชาวล้านนา และการทำเครื่องดนตรีพื้นบ้าน ตามไปชมของดีประจำตำบลของหนูกันเลยค่ะ ลุงแอดขาวันนี้หนูและเพื่อนได้เตรียมการแสดงศิลปะพื้นบ้านของชาวล้านนา มาให้ลุงแอดได้ชมคือ การแสดงกองสะบัดชัย ที่พวกเรารับการฝึกสอนและถ่ายทอดมาจากผู้เฒ่าผู้แก่ในชุมชน รวมถึงคุณครูที่โรงเรียนด้วยค่ะ การตีกลองสะบัดชัยเป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้าน มีลักษณะโลดโผน เร้าใจ มีการใช้อวัยวะหรือส่วนต่างๆของร่างกาย เช่น ศอก เข่า ศีรษะ ประกอบในการตีด้วยค่ะ
ในการตีกลองสะบัดชัยก็เริ่มต้นก็พื้นฐานก็จะให้คุณครูที่รับผิดชอบด้านงานภูมิปัญญา แล้วก็ให้กับภูมิปัญญาท้องถิ่นช่วยมาสอน อย่างน้อยนะครับ เราจะมีเยาวชนที่ได้สืบสานภูมิปัญญา ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของล้านนาบ้านเราครับ
ที่ตำบลสบแม่ข่าของหนูยังคงมีการทำเครื่องดนตรีที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของชาวล้านนา ก็คือสะล้อ ซึง เป็นงานฝีมือที่ต้องใช้ความละเอียดและปราณีต หนูและเพื่อนมักใช้เวลาว่างมาหัดเล่นสะล้อ โดยมีคุณน้าคุณลุงที่นี่เป็นคนช่วยสอนค่ะ
ทำเครื่องดนตรีแทบจะเกือบทุกอย่างนะครับ เป็นสล้อเป็นซึงเป็นขลุ่ยเป็นกลองสะบัดใจมีหมดครับทำได้หมดครับที่นี่ก็คือละอ่อนตามบ้านตามอย่างนี้เตี้ยเปิ้นก็มา มาฝึกมาเล่นมาอย่างกันเนี่ยครับก็สอนไปตัวเองนะครับ
หนูภูมิใจมากเลยค่ะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยถ่ายทอดเรื่องราวของดีประจำตำบลของหนู หนูอยากเชิญชวนให้ทุกคนแวะมาชมการแสดงพื้นบ้าน และลองเล่นเครื่องดนตรีของชาวล้านนา แล้วแวะมาเที่ยวที่ตำบลของหนูกันเยอะๆนะคะ
นี่ก็คือเรื่องราวจากเรียงความที่น้องๆส่งกันเข้ามาในหัวข้อของดีประจำตำบลของหนูนะครับลุงแอ๊กก็อยากจะให้น้องๆนะครับช่วยกันเขียนส่งเข้ามาอันไหนที่ดีนะครับลุงแอ๊กจะให้รางวัลรางวัลละ ห้าพัน บาทส่งกันมาเยอะๆนะครับ
จดจำตำบลของหนู